ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกุมประจำวันที่ 16 กรกฎาคมพุทธศักราช 2567 คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหน ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ ก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับ อาจารย์ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับอยู่ที่ช่องสีดำนะครับเป็นประจำนะก็จะเป็นการไลฟ์ดูดวงฟรีเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สแกนนะครับ QR code นะครับด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ช่วยกดนะครับติดตามให้อาจารย์หน่อยนะครับนะเผื่อเวลาอาจารย์ไลฟ์สดปุ๊บก็จะเด้งนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้เข้ามาดูนะครับดวงฟรีกันนะครับนะท่านใดสนใจก็สแกน QR code ได้เลยนะครับ นะครับเข้าไปที่ช่องดำนะครับ กดเข้าไปครับปึ้งนะครับมันจะเข้าหน้าจออย่างนี้เนาะไปที่แชร์โปรไฟล์เห็นไหมครับ กดไปที่แชร์โปรไฟล์แล้วจะมีอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนะกดเข้าไปอย่างนี้เลยปึ๊บ เนี่ยแล้วก็สแกนอย่างนี้นะครับปึ๊บมันก็จะเข้าอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับ
เรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไป แต่เราจะใช้ไพ่เทพฮินดูและไพ่โหราศาสตร์มาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้น และถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะชาวราศีกุม จะมีดาวประจำตัวนะครับ ก็คือดาวพระราหูนะฮะเราจะเรียกว่าตนุนะครับ พระราหูไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจออะไรยังไงในช่วงของเดือนนี้ ถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิด ท่านก็จะทราบว่าท่านมีดาวอะไรตั้งรับนะครับ ถ้าพระราหูไปสัมพันธ์ดีก็เฮงถ้าไปสัมพันธ์ไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นได้นะครับ เอาละก็ปรากฏว่าตนุรักของเราไปอยู่ในราศีมีนนะครับเขาเรียกว่า ตนุวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระในวิชาโหรนะครับ แปลว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปหาเงินหาโอกาสต่างๆ เพื่อทำให้มีรายได้การเงินการทอง นะครับ อะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการเพิ่มรายได้ต่างๆนะฮะจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมนะครับจะแสวงหาโอกาสนะก็อยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นแหละว่าถนัดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็ถ้าถนัดเรื่องอะไรแล้วจังหวะได้อะไรได้ก็สามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำดาวพระราหูอยู่ยาวถึง 18 เดือนนะครับ จะย้ายอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นในช่วงของพฤษภาปี 68 นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีกุมนะครับ คุณยังสามารถที่จะนะครับทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของรายได้การเงินการทองได้อย่างดีอยู่ในช่วงนี้นะก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่ จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะให้เฮงยิ่งกว่าเดิมครับอีกนะครับ ก็การเงินการทองส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะได้มาจากบริวารคนคอยช่วยเหลือนะครับนะสินค้าผลิตภัณฑ์หรืออะไรก็สุดแท้แต่ เราจะสังเกตได้จากไพ่เนาะ พระนางนะครับยมุนาเทวีก็เป็นแม่น้ำนะครับอันดับ2ของอินเดียนะครับนั่งอยู่บนปลานะปลาเล็กปลาน้อยกระโดดโลดเต้นนั่นหมายถึงว่าจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการปกครอง นะก็สามารถให้บุตรบริวารนะครับช่วยหาเงินหาทองก็ เราจะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของ การเพิ่มศักยภาพนะครับของบุตรหลานลูกหลานหรือพนักงานอะไรประมาณนี้นะไม่ใช่ว่าเราหาคนเดียวนะเรายังมีผู้ช่วยด้วยนะครับก็ลองดูว่าตัวเราเองพอจะดึงหรือเค้นศักยภาพนะครับของบุคลากรหรือลูกน้องอะไรของคุณได้บ้างนะครับถ้าทำได้คุณก็จะประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นะครับจะเสริมเรื่องนี้ยังไงต่อนะครับได้ไพ่อาทิตย์กับดาวพฤหัสคู่นี้เป็นดาวคู่มิตรนะครับเขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่นะครับอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทำตามเหตุปัจจัยนี้คุณก็มีโอกาสนะครับที่จะนะครับส่งเสริมเกี่ยวเรื่องของบุคลากรนะศักยภาพของบุคลากรนะครับลูกน้องคอยช่วยเหลือนะครับในลักษณะต่างๆนะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับถือว่ามาตามเหตุปัจจัยที่ดีนะก็เน้นในเรื่องของนะครับการฝึกอบรมแล้วกันเนาะให้เขามาช่วยงานเรานะครับก็จะได้ใจคนพอสมควรนะถือว่าดีนะครับเอาละนะฮะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดนึงนะครับดาวพระอาทิตย์ก็ต้องบอกว่าชาวราศีกุมในช่วงของนะครับเดือนนี้ก็จะมีปัญหาพอสมควรนะในเรื่องของความรัก นะครับเป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะครับที่เรียกว่าดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับไปอยู่ในเรือนของอริก็คือไม่เข้าใจกันนั่นแหละนะครับตั้งแต่วันที่ นะครับ16นะครับไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับปัตตนิอริมีคู่เหมือนมีศัตรูนะครับแล้วก็จะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรยังไงระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสัญญานะครับเรื่องของกฎหมายข้อระเบียบบังคับอะไรต่างๆมักที่จะมีปัญหานะครับแล้วก็ช่วงนี้อย่าไว้ใจนะครับคนสนิทให้มากหรือคู่สัญญาให้มากนะครับรวมทั้งคู่ครองอาจจะสร้างหนี้สร้างสินนะครับถ้าเกิดขอเงินขอทองไปทำอะไรแล้วไม่มีความชัดเจนก็นิ่งๆไว้ก่อนจะดีกว่านะครับก็ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะครับนะเกี่ยวเรื่องของความรักไม่ดีนะสำหรับชาวราศีกุมนะครับนะระมัดระวังหน่อยนะครับเอาละนะครับได้ไพ่อะไรนะโอ้โห <laughs> ไพ่นี้นะครับทุรคาเทวีนะครับไพ่นี้ก็เป็นไพ่อึดอัดนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะเป็นไพ่ที่ให้นึกสภาพเนาะเราไม่สามารถที่จะสู้อะไร ได้เลยอ่ะเหมือนเรา แบบว่าได้มีโอกาสแค่รับรู้อย่างเดียวแต่เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ที่ นะครับลองคิดดูว่าผู้หญิงนะ <laughs> ขี่สิงโตขาวนะแล้วก็อาวุธพบเลยนะครับสี่กรนะครับพบเลยนะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะเจอคนที่รับมือยากกัน นะครับเวลาจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็อย่าพึ่งนะครับถ้าเป็นคู่สัญญาเหมือนแบบ โดนข่มนะครับหรือโดนเอาเปรียบสารพัดแล้วเราก็ต้อง จำฝืนทนอะไรประมาณนี้มันมีเหตุให้บังคับที่ต้องจำใจทำอะไรหลายๆอย่างเนาะนะครับอันนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับว่าเรามีเกณฑ์ที่จะเจอประมาณนี้นะครับถ้าเรารู้จักเอาตัวรอดนะครับเราก็สามารถที่จะรอดพ้นได้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้เสานะครับกับพระเกศนะเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบคนที่แบบว่าเป็นระดับ เก่าๆอ่ะแก่ๆเป็นแบบเป็นผู้มีบุญคุณกับบริษัทอะไรเงี้ยนะครับหรือเป็นคนที่อยู่มานานอะไรประมาณเนี้ยที่เราจะมีปัญหาคือทำอะไรก็ไม่ได้อ่ะเพราะยังไง เจ้าของหรือเฒ่าแก่เขาก็ต้องเข้าข้างคนเนี้ย ไม่เข้าข้างเราอ่ะคือมันเป็นลักษณะแบบ เราต้องเข้าใจว่าบางอย่างมันมีระบบอาวุโสอ่ะมันมีระบบอาวุโสอ่ะบางทีไม่ได้เกี่ยวกับวุฒิการศึกษาไม่ได้อะไรบางทีอยู่มานานอย่างเงี้ยนะอาจจะบางทีอาจจะเป็นแค่แบบ แม่บ้านนะแต่แบบบังเอิญเป็นแม่บ้านที่แบบสนิทกับเจ้าของลูกเจ้าของซึ่งมีอิทธิพลต่อการยุแยงตะแคงรั่วทำให้เรามีปัญหาได้นะอย่าคิดว่าแบบเป็นแค่ ในสายตาเราไม่ได้มีบทบาทนะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆเขามีบทบาทมากนะก็ให้เรามาระวังไว้หน่อยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเจอคนที่รับมือยากนะครับให้เรามาระวังไว้ครับนะอ่ะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระอังคารกันนิดนึงนะครับ ดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสหชะที่แปลว่าสังคมคนสนิทคนใกล้ชิด นะครับแล้วก็พี่น้องท้องเดียวกันรวมทั้งคนหมู่มากด้วยนะอีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าภพ กัมมะนะฮะที่แปลว่าการงานการกระทำวิถีชีวิตก็เอาละเรื่องงานเรื่องอะไรถือว่าโอเค นะครับดาวเจ้าเรือนสหชะอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของความสนิทสนมการเข้าหามีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับพบเจอแต่คนที่ช่วยผลักดันสนับสนุนให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าเกี่ยวเรื่องของการงานเพราะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนการงานนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยจะได้รับผลดีจากหน้าที่การงานโอกาสต่างๆนะครับศึกษาต่อเรียนรู้ต่อขยายสาขาได้หมดนะครับมันหมายถึงความเจริญก้าวหน้าเพราะว่าภพเรือนเขาเล็งกันเนี่ย เป็นเรือนที่มันเล็งกันพอเล็งกันเนี่ยมันก็เลยได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับก็ถือว่าดีไม่ได้เสียหายอะไรนะเว้นแต่ว่าอยากจะเป็นกาลกินีจรเท่านั้นเองถ้าเป็นกาลกินีจรมันก็จะมีปัญหาแบบอึดอัดในระบบงานสายงานเรื่องจุกจิกจุกจิกเท่านั้นเองนะครับนะเพราะเขาอยู่ในเรือนคู่มิตรดาวศุกร์ในราศีนะครับพฤษภเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนนะครับในเมื่ออังคารไปอยู่เนี่ยมันก็อาจจะแบบว่า เป็นคู่มิตรกันยังไงมันก็เคลียร์กันได้นั่นแหละนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริม เรื่องนี้อย่างไร นะครับก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับทั้งปวงนะครับนะให้ประเมินเหตุการณ์ให้ออกนะครับว่าสิ่งที่เราเจอ นะครับมันเชื่อมโยงกับเรื่องอะไรนะครับ พระ นารายณ์เนาะ ท่านถูกเนรเทศไปอยู่ในป่าตั้งนานนะกลับบ้านกลับเมืองอะไรเรียบร้อยก็ไม่นั่งบัลลังก์ไม่อะไรนะยังคงถือธนูถืออาวุธนะครับนั่นเป็นการบ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับท่านไม่ประมาทนะครับเปรียบเหมือนเราเนี่ยแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์เรื่องความอะไรก็สุดแท้แต่เนาะนะครับมันต้องมีคำว่าตรงกลางนะเขาเรียกว่าทางสายกลางเนี่ยถ้าเรามีทางสายกลางก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ตึงไปไม่หย่อนไปนะครับ นะก็เขาเรียกว่าอย่าประมาททุกเรื่องนะครับถึงจะ อยู่รอดได้นะครับเพราะอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับ จันทร์ศุกร์นะครับก็ตอบโจทย์ความพึงพอใจนะครับนะจะทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับเวลาคุณจะทำเกี่ยวเรื่องของการงาน นะครับมิตรสหายเข้าหาสังคมเนี่ยก็ทำเป็นลักษณะแบบดาวจันทร์กับดาวศุกร์ดาวจันทร์เป็นดาวบริการดาวศุกร์ก็คือให้ความสุข นะครับให้ความพึงพอใจนะครับจะทำอะไรยังไงมันต้องมีในลักษณะของ คุณได้ผมได้อะไรเงี้ย win-win เนี่ยถ้าไปเอาเปรียบกันไม่ได้นะไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้เป็นการบ่งบอกถึงความสุขนะครับที่เป็นลักษณะที่แบบสุขจริงๆแบบ win-win กันอะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเค เอาละต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะ ดาวพระพุธท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ ในราศีเมถุน เราจะเรียกว่าภพปุตตะนะฮะที่แปลว่าบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาดีจินตนาการนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนี่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับมาจากภพมรณะนะฮะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจ นะก็ปุตตะอริก็มีปัญหานะครับคำว่าปุตตะแปลว่าความพึงพอใจนะ รักครั้งใหม่ นะอรินะเรื่องคู่เนี่ย กับเรื่องมือที่3เนี่ยสำหรับชาวราศีกุมนะที่เข้าข่ายณปัจจุบันนี้อันนี้เตือนไว้เลยว่า เละนะครับหนึ่งดาวคู่ก็ตกอริดาวปุตตะก็ตกอริอันนี้คือมีปัญหานะครับคนที่มีเรื่องของโลก2ใบ3ใบเรามัดระวังนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ นะครับ ก็ทำให้มันถูกต้องซะดีกว่านะครับมันจะได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะอีภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยมรณะอรินะครับก็แปลว่า ปัญหาความเศร้าโศกเสียใจนะครับมันก็เกิดจากอุปสรรคปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรเนี่ยมันออกได้หมดเลย นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับถ้าไม่เกี่ยวเรื่องชู้สาวไม่เกี่ยวเรื่องอะไรก็ประมาณว่าบุตรหลานลูกหลานเนาะสร้างปัญหาสร้างความลำบากอึดอัดใจให้ นะครับอาจจะทุกข์หรือกังวลเกี่ยวเรื่องของลูกนะครับลูกน้องนะครับหรือมีปัญหาเรื่องการปกครองอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังไว้หน่อยนะครับนะแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับนะ ก็ได้ไพ่มัสยานะก็คือไพ่ใบนี้ครับจริงๆเป็นไพ่พ้นเคราะห์นะ คำว่าไพ่พ้นเคราะห์เนี่ยก็คือจริงๆแล้วการที่หลักความเป็นจริงเนี่ยเราจะพ้นเคราะห์ได้หรืออะไรได้เราก็ต้องรู้สาเหตุ สาเหตุมันเกิดจากอะไรเราก็ไปแก้ที่ต้นเหตุนั่นแหละนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ นะครับจะเกิดน้ำท่วมโลกนะครับ พระพรหมก็เลยไหว้วานให้พระนารายณ์เนี่ยแปลงเป็นปลาตัวใหญ่แล้วก็เอาสิ่งมีชีวิตไว้ในปาก หลังที่เกิดจากภัยพิบัติเรียบร้อยแล้วนะครับท่านก็นะครับคลายสิ่งมีชีวิตออกจากปากท่านนะครับประมาณนี้ก็เหมือนกับเรื่องราวหรือปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันใกล้ที่จะสะสางได้แล้วมันใกล้ที่จะจบปัญหาต่างๆมันเริ่มจะจบไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็มันจบนะครับแต่คุณต้องรู้สาเหตุก่อนว่าสาเหตุมาจากไหนเพราะเรารู้สาเหตุเราก็ถึงจะป้องกันได้นะครับแล้วก็ ลองดูนะครับนะแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ไงนะครับ อังคารพฤหัสนะครับอังคารเป็นดาวขยันนะครับดาวพฤหัสคือดาวองค์ความรู้นะครับนั่นก็หมายถึงว่าคุณก็ต้องมี ความขยันนะครับในการเสาะหาความจริงนะครับว่าปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ นะครับตามศักยภาพของเราครับนะก็จะช่วยได้นะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพฤหัสบดีกันนิดนึงนะฮะ ดาวพฤหัสบดีนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีธนูเนี่ยเราจะเรียกว่าภพราภะนะครับที่แปลว่าราบรื่น นะรายได้2รายได้3นะครับผลประโยชน์นะแล้วก็ความโชคดีต่างๆโอกาสต่างๆนะครับอีกภพเรือนหนึ่งในราศีมีนนะฮะเราจะเรียกว่าภพกระดุมพระ นะครับที่แปลว่ารายได้การเงินการทองกระแสเงินสดนะครับก็ต้องบอกว่าดีนะครับการเงินเนี่ยไปอยู่ในเรือนของพันธุเนี่ย นะครับก็ชาวราศีกุมหลายๆท่านนะครับก็นะครับบางคนก็ตั้งร้านตั้งโรงใหม่นะครับเปิดบริษัทเปิดร้านอาหาร นะครับอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเจ้าของบริษัทได้ในช่วงนี้นะครับด้วยอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนกระดุมพระไปอยู่ในเรือนของพันธุ นะครับแล้วได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วมันเชื่อมโยงกับดาวเจ้าเรือนการงานด้วยไงแล้วก็เชื่อมโยงกับดาวการติดต่อเนี่ยเลยส่งผลให้ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทกันเยอะนะครับหรือมีความคิดอยากจะ ทำนู่นทำนี่นะครับเพื่อเป็นลักษณะของการก่อร่างสร้างตัวอันนี้ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนลาภผลนะฮะ ราภะนะครับอยู่ในเรือนพันธุก็มีคนช่วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการก่อร่างสร้างตัวในลักษณะต่างๆนะก็ถือว่าโอเคบางคนมีเครดิตดีก็สามารถ นะครับขอกู้ขออะไรจาก แหล่งเงินทุนต่างๆได้นะครับก็ถือว่าโอเคเพราะว่าความโชคดีมันอยู่ในเรือนของหลักทรัพย์บางคนก็แปลสภาพหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินนะฮะจะซื้อจะขายจะเช่าจะเก็งกำไรได้หมดนะครับก็ถือว่าดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ได้ไพ่นะครับปารวตีนะก็คืออันนี้ไพ่ครอบครัวนะเวลาจะทำอะไรนะครับก็ปรึกษาครอบครัวนะครับ นะถ้าครอบครัวเห็นชอบก็จะได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวนะครับเป็นลักษณะของความสามัคคีในลักษณะต่างๆไพ่ปารวตีนะครับคือพระแม่อุมาเทวีเนาะ นะครับอุมาพิฆเนศแล้วก็พระศิวะแปลงเป็น สิงโตให้นั่งเนาะแล้วตัวเองก็ถือดาบนั่นหมายถึงว่าเราจะได้รับการปกป้องนะครับจากครอบครัวนะแต่ก็การที่เราจะได้รับปกป้อง <laughs> เราก็ต้องบอกกล่าวกันท่านก่อนนะถ้าท่านห้ามไม่ให้ทำเราก็ไม่ทำถ้าท่านสนับสนุนก็จัดได้เต็มเลยรับรองสบายเลยนะถ้าเกิดบางคนเรามีไอเดียจินตนาการนะครับแล้วที่บ้านครอบครัวเขาพอจะมีกำลังทรัพย์แล้วเขาก็ดูแล้วหลักการเราผ่านนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเสียหายแล้วเขาก็พร้อมสนับสนุนคุณก็สบายเลยเสือติดปีกเลยนะครับนะแต่ถ้าแอบไปทำอะไรไปทำอันนี้ไม่ค่อยแนะนำปรึกษากันหน่อยดีกว่านะครับนะอ่ะแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้อะไรอาทิตย์จันทร์อังคารนะครับคู่นี้เขาเรียกเป็นคู่คู่ชู้นะครับนะคู่คู่ชู้คำว่าคู่คู่ชู้เนี่ยมันก็แปลว่าลักลอบหรือ แอบซ่อนนะครับนั่นหมายถึงว่าโครงการโปรเจกต์อะไรของคุณอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเกิดมันทำแบบไม่ตรงมาไม่ตรงไปไม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามมาทีหลังเนาะก็ให้ระมัดระวังมีอะไรบอกกล่าวหน่อยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่บ้านหัวหน้าครอบครัวนะหัวหน้างานหรืออะไรอย่าทำอะไรเองโดยพลการ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้รับการผลักดันสนับสนุนนะครับจาก ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็จะทำให้คุณสำเร็จได้นะครับอ่ะนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เรามาดูดาวพระศุกร์กันนิดนึง นะครับ ดาวพระศุกร์ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีตุลนะฮะเราจะเรียกว่าภพสุภะ สุภะเนี่ยแปลว่าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนะแปลว่าความเจริญก้าวหน้า แล้วก็อีกภพเรือนหนึ่งนะครับมาจากในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพพันธุนะครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีกุมนะครับในช่วงของเดือนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับเป็นอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับก็ตกภพอรินะครับที่บ้านก็สร้างเรื่องสร้างราวปัญหาต่างๆนะครับของเสียของซ่อม มีปัญหาในเรื่องของความไม่เข้าใจกันในลักษณะต่างๆอันนี้ถือว่าไม่ค่อยโอเคนะเรามาระวังหน่อยนะแล้วคำ เจ้าเรือนสุภะเนาะไปอริเนี่ยก็ประมาณว่า ทำคุณคนไม่ขึ้นไปช่วยเหลือใครก็แทนที่จะได้รับคำขอบคุณกลายเป็นว่า ไม่สปอร์ตมั่งใจไม่ถึงมั่งขอ10ให้2ให้3อะไรเงี้ยนะระมัดระวังหน่อยนะครับระมัดระวังหน่อยก็ต้องถือว่าไม่ค่อยจะโอเคเนาะแล้วก็อย่าไปช่วยเหลือใครที่มันเกินตัวนะครับช่วยได้เท่าที่ช่วยนะแต่ว่าอย่าไปเกินตัว นะครับขอ100อย่างเงี้ยถ้าเราช่วยได้สัก 5% 10% แล้วเราไม่ลำบากเราก็ช่วยเขาไปเลยนะครับอันนี้ดี นะการช่วยเหลือคนอื่นเป็นดีแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหเรา เขา100เราให้100เราต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมาไม่แนะนำนะมันไม่โอเคอ่ะเพราะว่าดาวมันอยู่ในจุดที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไง นะครับคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะก็ถ้าคุณยึดมั่นนะครับยึดมั่นใน ในตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองลำบากเดือดร้อนเนี่ยนะครับไม่ว่าอะไรจะมากระทบเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับคุณในอนาคต คือบางทีเรามีคนมาขอความช่วยเหลือเราหรืออะไร เราเนาะแล้วเราต้องไปลำบากอะนะ โดยทั่วๆไปมนุษย์ก็อาจจะเกรงใจมั่งบุญคุณมั่งก็ ทุ่มช่วยได้เท่าไหร่ก็ช่วยเต็มที่อะเนาะ แต่ว่าถ้ามันไม่ดีกับเราอะ เราก็ต้องรักตัวเองไว้ส่วนหนึ่งนะเพราะการที่เรามีเป้าหมายอยู่ในใจเนี่ยเขาเรียกว่าพระ รามพระศิดาอยู่ในใจเนี่ย หมายถึงว่าเรามีเป้าหมาย นะครับแล้วก็การที่เราเล่น เครื่องดนตรีเนี่ยก็คือความสบายใจนั่นหมายถึงว่า เราก็ต้องรู้ว่า ถ้าเราทำอย่างเงี้ย แล้วมันลำบากเดือดร้อนเนี่ยเราก็ต้องใจแข็งไว้หน่อยเพราะคำว่าหนุมานนี่คือเก่งที่สุดแล้วในเรื่องรามเกียรติ์ นะครับนะเอาละอาจจะกังวลอาจจะแคร์ความรู้สึกเขาบ้างหรืออะไรไม่ใช่ว่าไม่ช่วยนะช่วยแต่ว่า อย่าทุ่มหมดตัวจนตัวเองตกเหวไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับนะก็มาเนี่ย ไพ่ก็มาเตือนประมาณนี้นะครับเพราะว่าสำหรับชาวราศีกุมดาวตก อริถึง3ดวงเลย อันนี้ถือว่าหนักนะเรามาระวังหน่อยนะครับอ่ะนะครับก็ได้ไพ่ จันทร์เสาร์ถ้าช่วยเขาแล้วคุณลำบากเดือดร้อนเนี่ยก็ เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะครับเพราะดาวจันทร์กับดาวเสาร์เป็นดาวทุกข์ระทมอยู่แล้ว เป็นดาวผิดหวังอยู่แล้วเป็นดาวแบบไม่ค่อยโอเคอยู่แล้วนะครับยังไงก็รักตัวเองมากๆก็จะไม่เป็นไรนะครับ เอาละนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะครับ ดาวพระเสาร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่แปลว่าลับๆซ่อนเร้นปิดบังไม่เปิดเผยความเสียหายต่างๆเนาะนะครับวินาศกุมรักถ้าเป็นการกินีก็ต้องบอกได้เลยว่านะครับก็จะมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเรื่องไม่คาดคิดเรื่องไม่คาดฝันนะ ทำให้เราเองเนี่ยมีปัญหาในลักษณะต่างๆนะยังไงก็ให้เรามาระวังไว้นิดนึงแต่ถ้าไม่ได้เป็นการกินีเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับมันจะออกเป็นลักษณะความมั่นใจทำอะไรยังไงมันก็ จะละเอียดถี่ถ้วนมากขึ้นเพราะว่าดาวเสาร์เมื่อก่อนท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุมด้วย นะครับและเนี่ย30 ปีกับบ้านตัวเองครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่ายกบ้านให้พระราหูไปแล้วนะแต่ยังไงก็เอาละอยู่ในเรือนคู่มิตรเราเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นการกินีนะก็ถือว่าให้คุณนะครับนะให้คุณตามดาวเสาร์ความละเอียดรอบคอบมัธยัสถ์นะครับระมัดระวังตัวอะไรประมาณนี้ก็จะให้ผลดีกับเรา แต่ถ้าเป็นการกินีนี่ก็เจอเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นเยอะนะ ก็ทำเหตุปัจจัยอะไรไว้นะครับก็จะได้สิ่งนั้นเนาะได้ไพ่พระแม่นะครับ ธรณีนะที่เขาเรียกว่าภูมินั่นแหละ ปลูกมะม่วงได้มะม่วงนะปลูกทุเรียนได้ทุเรียนทำเหตุปัจจัยอะไรไว้ นะครับก็จะได้รับผลนั้นทำเหตุปัจจัยดีก็เจริญก้าวหน้าทำเหตุปัจจัยไม่ดีก็จะยุ่งยุ่งวุ่นถ้าเรารู้ว่าอะไรที่มันไม่ดีก็พยายามสะสางให้มันจบ นะครับเพราะว่า เขาเรียกว่าเวลาช่วงที่คนดวงตกอะนะบางทีเรื่องผ่านไป3ปี4ปีแล้วเพิ่งขุดขึ้นมาเจอก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้นะครับก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกว่าไพ่ทำอะไรไว้มันก็จะได้สิ่งนั้นนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงพระพุทธนะครับก็นะครับ เจรจาสื่อสาร นะมีปัญหาอะไรเข้ามาก็พยายามเจรจาสื่อสารและเจรจาสื่อสารแบบตอบโจทย์ความต้องการนะครับหรือความพึงพอใจซึ่งกันและกันแค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับนะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจ ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับตาม นะครับช่องทางนะครับ Super Thanks นะครับอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ